อีกเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนั่นก็คือเรื่องของยาเสพติด
ครับ แม่นครับ
โดยเฉพาะสิ่งเสพติดที่เป็นสิ่งแรกๆพื้นฐานนั่นก็คือเรื่องของบุหรี่ค่ะ
ครับ
ทางอำเภอวารินชำราบค่ะคุณผู้ชมเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนี่เพิ่นก็เลยไปลงนามบันทึกเป็นข้อตกลงความร่วมมือ
ครับ
เอช เอ็ม โอ ยู เลยค่ะ
อืม
เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือให้กับห้างค้าภายในพื้นที่นี่ล่ะได้ร่วมใจกันปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็คือเรื่องของบ่จำหน่ายให้กับเด็กเยาวชนอายุต่ำกว่า
ครับ
ยี่สิบ ปีนะคะ
ครับ
เข้าไปกันที่ห้องประทุมเทพภักดีค่ะเทศบาลเมืองวารินชำราบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเทื่อนี้ค่ะก็มีนายจิรชัยไกลกังวานนายกเทศมนตรีเมืองวารินชำราบพันตำรวจโทรุ่งศักดิ์ทองศรีรองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบนางพัชราพรเมืองสนสรรพสามิตพื้นที่อุบลราชธานีสาขาวารินชำราบนายสัมพันธ์กุลพรสาธารณสุขอำเภอวารินชำราบค่ะและก็นางปิยวรรณเกตเสนาประธานชมรมสื่อมวลชนสีขาวทั้งเบิดค่ะเพิ่นได้มาร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอช เอ็ม โอ ยู ค่ะ
ครับ
เพื่อที่จะสร้างความร่วมมือให้กับห้างค้าภายในพื้นที่ได้มาร่วมใจกันปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเทื่อนี้ค่ะก็มีอาสาสมัครสาธารณสุขในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองวารินชำราบและกับพี่น้องทุกชุมชนค่ะเขามาร่วมรับฟังกันแบบ
ครับ
New Normal ทั้งนี้ค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากสิร่วมมือกันบูรณาการสร้างความร่วมมือให้มันเกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานในเรื่องของการดำเนินการภารกิจส่งเสริมสนับสนุนการสร้างการตระหนักรู้นี่ละในเรื่องการร่วมใจปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างเคร่งครัดผู้ลางคนเพิ่นบ่ฮู้ว่ามีพรบนี้
ครับ
ก็อาจจะปฏิบัติบ่ถูกต้องนะคะ
อืม
และเพิ่นก็ยังกำชับนำค่ะว่าให้ใส่กฎหมายเพราะว่ามันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อเด็กเยาวชนและก็ชุมชนของเฮานะคะซึ่งก็สิส่งผลให้ห้างค้าในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะมีความเป็นระเบียบมีวินัยเคารพกฎหมายและก็เฮ็ดให้ลูกหลานของเฮานี่ห่างไกลจากยาเสพติดพี่น้องประชาชนก็สิได้อยู่กันในสังคมอย่างมีความสุขนำนะคะ
ครับ โดยเพิ่นก็ให้ร้านค้านะครับ เกิดความร่วมมือปฏิบัติตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดังนี้ครับ
อืม
ผู้ใดที่เปิดร้านขายของ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เอายาสูบนี่ไปขายไปจำหน่ายเนาะนะครับ ก็ให้เฮ็ดแบบนี้นะครับ คือให้ความร่วมมือปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ โดยที่บ่ขายยาสูบนี่ให้กับเด็กน้อยอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ และก็ที่สำคัญครับบ่ให้เด็กน้อยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขายยาสูบครับ
อืม
บ่แม่นว่าใส่ลูกใส่หลานไปซื้อเด้
ค่ะ
นะครับสมัยแต่กี้
อันนี้บ่ได้ อืม
สมัยแต่กี้เนาะ ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพิ่นก็
ค่ะไปซื้อให้แน่อืม
บักละ ไปซื้ออันนี้ให้แน่
ค่ะ
นะครับ ไปซื้อสมัยก่อนเนาะนะครับ อันตั้งแต่เป็นไทยเป็นเด็กน้อย
อืม
เพิ่นก็สิไปใส่ไปซื้อยาสูบไปซื้อเหล้าซื้อหยังจังซี่บ่ได้ครับซุมื้อนี้
ค่ะ อืมตอนนี้บ่ได้แล้วนะคะถือว่าผิดกฎหมาย
ห้ามนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับ เพิ่นห้ามนะครับ ห้ามแบ่งขาย
อืม
นะครับ เพราะว่าบางคนนี่ มีเงินบ่พอ
เด็กน้อยอยากลอง
อ่าเด็กน้อยอยากลองมีเงิน
มีห้าบาท สิบบาท
ใช่ครับก็เพิ่นก็บ่แบ่งขายนะครับแล้วก็บ่ตั้งโชว์หรือว่าแสดงผลิตภัณฑ์ยาสูบณสถานที่ขายนะครับบ่มีการโฆษณานะครับเรื่องของการสื่อสารการตลาดเพิ่นก็ห้ามนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์ยาสูบนี่ห้ามสื่อสารทางการตลาดโดยเด็ดขาดนะครับและก็บ่อุปถัมภ์หรือสนับสนุนกิจกรรม
ค่ะ อืม ค่ะ
ซี เอส อาร์ แก่บุคคลหรือว่าองค์กรนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์โฆษณาผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับอันนี้ก็ห้ามนะครับแล้วก็บ่ขายผลิตภัณฑ์ยาสูบในสถานที่ห้ามขายก็คือวัดนะครับสถานที่ปฏิบัติพิธีกรรมทางศาสนานะครับสถานพยาบาลห้างขายยาสถานศึกษาสวนสาธารณะสวนสัตว์สวนสนุกนะครับบ่ขายผ่านเครื่องขายบ่ขายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับบ่เร่ขายและก็บ่ให้สิทธิประโยชน์ชิงโชคชิงรางวัลนะครับบ่ขายนอกสถานที่ที่ระบุในใบอนุญาตและก็บ่จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม
อืม อืม ค่ะ อืม อันนี้สำคัญ
สำคัญครับ
คือจั่งเราไปย่างห้างนี่เห็นป้ายสีเหลืองเหลืองนี่
อืม
แฟ้บลดราคา เราก็อยากฟ้าวซื้อโลดเดะ
ครับ
ค่ะ
บ่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับเมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบนะครับก็หรือว่าบ่แสดงราคาณจุดขายนี่ที่จูงใจให้บริโภค
อืม
เพิ่นห้ามเลยนะครับคือห้ามมาตั้งโชว์นะครับสิเห็นว่าห้านค้าหลายๆห้านตอนนี้
ค่ะ อืม
นะครับสิบ่เห็นแผงยาสูบเด้
คือจั่งร้านสะดวกซื้อจั่งซี้ เพิ่นก็สิมีปิดไว้
ครับเพิ่นก็ปิดไว้มิดชิด
ค่ะ
นะครับ